งานหน้าฝนครับ อุปสรรคเยอะครับ แต่มีคันเดียวแล้วก็ฝนมาตกเลยนะฮะ ต้องลุยตักขี้เลนมาใส่สิบล้อครับ เบี่ยงมากึ่งกลางแล้วก็มาตักใส่สิบล้ออีกทีนึงครับ ค่อนข้างจะลำบากนะฮะฝนก็ตกพรำๆเลยฮะ กับเจ้าซันนี่ เอส วาย สองร้อยสี่นะฮะ ขุมพลังเครื่องยนต์ Mitsubishi สี่ เอ็ม ห้าสิบ ร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซนครับ โรลเลอร์ เจ็ด ตัว แคเรียสอง บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะ อาทิตย์ก่อนก็เจอฝนครับ มาอาทิตย์นี้ก็เจอฝนนี่แหละครับ อืม เปียกมาล็อกมาแลกเลยครับผม เดินขึ้นกันหมดแล้วครับแมคโครครับ แต่เจ้าซันนี่ไม่หยุดเราก็ยังไม่หยุดถ่ายนะฮะ ซันนี่สู้เราก็สู้ครับ เพราะมีหลังคาหลวงพ่ออยู่ข้างหลังนะฮะ อ้าว สิบล้อขึ้นไม่ได้ครับ ลื่นครับ เอาไงครับ เอาไงครับ อ้าวซันนี่สู้ต่อครับซันนี่ไม่เลิกครับ ไม่เลิกเราก็ไม่หยุดครับ งานหน้าฝนครับ อุปสรรคสำคัญเลยฮะ อุปสรรคสำคัญทั้งคนถ่ายทั้งยูทูบเบอร์ทั้งแมคโครนะฮะ ดูครับ ดีที่มีหลังคานะฮะ มีหลังคาหลวงพ่อครับ รับเหมารายใหญ่นะครับหยุดทุกคันเลยฮะดูครับ โกเบ เค ร้อยสามห้า เอส อาร์ ครับ โกเบ เค สองร้อยรุ่นแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับแล้วก็โคโมโต พี ซี สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม โอ ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นรุ่นสิบครับ สิบล้อขึ้นมาได้ครับตอนนี้ฮะ สิบล้อติดอยู่นะครับ ฝนตกถนนลื่นครับ บีบแต่เพื่อนช่วยนะฮะไม่รู้จะช่วยยังไงต้องรอสิบล้อ ต้องรอแมคโครมันดันตูดให้นะฮะ หนาวแน่ครับผมวันนี้ครับ อีกหนึ่งวันครับที่ฝนตกนะฮะอุปสรรคเยอะจริงๆครับ แต่ผมก็ไม่ย่อท้อครับ ไม่รู้รุ่นสิบจะมาช่วยหรือเปล่านะรุ่นสิบมาแล้วครับ เดินไม่รู้แล้วครับ อ้าว เอ็น วาย สองร้อยสี่สู้เราก็สู้นะเราไม่หนีครับ สู้กันต่อไปครับ รถมีไฟครับผมไม่กลัวครับ อ้าวขึ้นได้แล้วครับ โกเบมาช่วยแล้วฮะ